ซื้อสลากออมสินพิเศษ สอง ปี แปด ล้านบาทนะครับ ถูกรางวัลทุกงวดรวมผลตอบแทนนะครับ สองแสนหกพันสี่ร้อย บาทนะครับ ได้ ผลตอบแทนนะครับ รวมเป็นเม็ดเงินกี่บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โดยสลากออมสินพิเศษ สอง ปีทั้งแบบใบสลากและแบบดิจิทัลนะครับ ให้คุณได้ลุ้นรางวัลที่หนึ่งมูลค่า สามสิบ ล้านบาทในทุกๆเดือนนะครับ เงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลได้อัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับ ระยะเวลาการฝากตั้งแต่วันที่ สอง เมษายน สองห้าหกแปด เป็นต้นไป ผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไป นิติบุคคลทุกประเภทนะครับ อายุสลาก สอง ปี สิทธิการถูกรางวัล ยี่สิบสี่ ครั้ง หน่วยละ หนึ่งร้อย บาท ฝากครบ สอง ปีได้รับ ศูนย์จุดเก้า บาทต่อหน่วยนะครับ หรือร้อยละ ศูนย์จุดสี่ห้า ต่อปี อัตรากรณีผิดเงื่อนไขการฝาก ฝากไม่ครบ หก เดือน หักส่วนลด สอง บาทต่อหน่วย ฝากไม่ครบ สอง ปี ไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย ฝากขั้นต่ำนะครับ หนึ่งร้อย บาทหรือ หนึ่ง หน่วย แล้วก็ไม่จำกัดวงเงินการรับฝากต่อรายนะครับ ระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ย จ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากก็คือ สอง ปี โดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอน การออกรางวัลทุกวันที่หนึ่งของเดือนนะครับ ยกเว้นเดือนมกราเดือนแล้วก็วันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับ และเดือนพฤษภาคม ออกรางวัลวันที่ สอง พฤษภาคมนั่นเอง แล้วก็จุดหยุดจะจำหน่ายในวันที่ออกรางวัล การรับรางวัล โอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนในวันถัดไปจากวันที่ออกรางวัล เงื่อนไขหลัก หากประสงค์ถอนสลากฉบับที่ถูกรางวัล ควรดำเนินการหลังจากวันที่ออกรางวัลแล้ว เพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ในการรับเงินรางวัล สอง ผู้ฝากต้องมีบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนสำหรับการรับโอนเงินต้น ดอกเบี้ยเมื่อสลากครบอายุ และก็เงินรางวัลด้วยนะครับ สาม รับฝากบัญชีร่วมได้ไม่เกิน สาม คน สี่ ไม่รับฝากบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์ สลากครบอายุโอนเงินสลากครบอายุเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนได้เลย เงินรางวัลนะครับ รางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งรางวัล รางวัลละ สามสิบ ล้านบาท รางวัลที่สองจำนวนหนึ่งรางวัล รางวัลละหนึ่งล้านบาท รางวัลที่สามจำนวนห้ารางวัล รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท รางวัลที่สี่จำนวนสิบรางวัล รางวัลละ สามพัน บาท รางวัลที่ห้าจำนวนสิบห้ารางวัล รางวัลละ หนึ่งพัน บาท รางวัลเลขท้ายสี่ตัวจำนวนหนึ่งรางวัล รางวัลละ แปดร้อย บาท กำหนดงวดและหมวดอักษรเฉพาะรางวัลที่หนึ่งและรางวัลที่สองเท่านั้นนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอัตราดอกเบี้ยครบอายุนะครับฝากครบสองปีได้รับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้า บาทต่อหน่วยนะครับหรืออัตราดอกเบี้ย ต่อปีคือ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเวลาถอนคืน จะได้รับนะครับหนึ่งร้อยบาทเก้าสิบสตางค์นั่นเองนะครับสามารถที่จะดูการออกรางวัลนะครับถ่ายทอดการออกรางวัลได้ นะครับในวันที่หนึ่งของเดือนโดยถ่ายทอดผ่านออนไลน์นะครับตั้งแต่ สิบนาฬิกา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีนั่นเองนะครับ สลากออมสินพิเศษสองปีแปดล้านบาทได้รับ แปดหมื่น หน่วย แปดหมื่น หน่วยนั้นนะครับการันตีถูกรางวัลทุกงวดเลขสี่ตัวเลขละแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยคูณแปดก็ หกพันสี่ร้อย บาทต่องวด หกพันสี่ร้อย บาทคูณยี่สิบสี่งวดก็ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันหกร้อย บาทนั่นเองนะครับ ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละหนึ่งร้อยบาทเก้าสิบสตางค์นะครับคูณ แปดหมื่น หน่วยเท่ากับ แปดล้านเจ็ดหมื่นสองพัน บาทถูกรางวัลทุกงวด หกพันสี่ร้อย บาทคูณยี่สิบสี่ก็ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันหกร้อย บาทนั่นเอง แปดล้านเจ็ดหมื่นสองพัน บาทบวก หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันหกร้อย บาทเป็น แปดล้านสองแสนหกพันสี่ร้อย บาทนั่นเองนะครับ ก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันได้ตลอดเวลานะครับและกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในคลิปต่อไปกับตัวซื้อสลากออมสินพิเศษสองปีจะได้ผลตอบแทนโดยรวมเป็นเม็ดเงินเท่าไหร่นะครับฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็นหนึ่งการแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับสามมีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็สามศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุกสามปีหรือปรับ สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปีหรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง